สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกของวันนี้เป็นเรื่องของการจุดเทียนที่จุดยังไงยังไงก็จุดไม่ติดค่ะไปกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้ทำบุญถวายเทียนพรรษากิจกรรมแรกไม่มีปัญหาอะไรค่ะแต่กิจกรรมที่2พิธีสงฆ์ค่ะลมค่ะช่วงนี้ลมมันแรงการจุดธูปเทียนของประธานเนี่ยขอบอกเลยนะคะยากจริงๆค่ะจุดติดแล้วดับดับแล้วติดติดแล้วจุดจุดแล้วดับวนไปแบบนี้ค่ะโอ้โห โหย คือจุดเทียนว่ายากจุดธูปยากกว่าอีกค่ะพยายามจุดให้ได้เดี๋ยวงานจะไม่ได้เริ่ม กว่าจะผ่านได้แต่ว่าอย่าเพิ่งโล่งใจค่ะพิธีที่ต้องจุดเทียนยังไม่หมดค่ะต้องจุดที่ขันน้ำมนต์อีกค่ะท่านประธาน ขอตาลปัตรพระมาช่วยบังให้ยังไม่ได้ผลค่ะงานนี้เลยต้องพยายามจุดเทียนไปเรื่อยๆ จุดไปจุดมาอ้าวเสร็จพิธีแล้วค่ะ
Wow.
ในส่วนของพิธีการนั้นลืมไปหมดค่ะมัวแต่พะวงเรื่องของการจุดเทียนเนี่ยค่ะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 มีเทคนิคให้ลืมความกลัวลืมความเจ็บที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ไปกันที่อำเภอศรีราชาค่ะช่วงนี้ทยอยฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะใครพร้อมฉีดใครไม่พร้อมฉีดมีโอกาสต้องรีบฉีดนะคุณผู้ชมส่วนคนที่กลัวเข็ม ไฟติ้งสู้ๆค่ะหาวิธีชนะความกลัวให้ได้ บางคนได้ถ่ายรูปอ้าวลืมเจ็บค่ะ
Red ค่ะ
แต่ว่าสาวสวยคนนี้วิธีคิดไม่เหมือนใคร คือกลัวแหละดูออกและวิธีการที่คิดมาก็คือดูของกินที่ชอบดูของที่อยากกินปิ้งย่างร้อนๆอ้าวช่วยหน่อยค่ะ
Okay. Yeah.
ดูจากสีหน้าแล้วรู้เลยนะคะอาหารอร่อยก็ <laughs> เอาไม่อยู่ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ